สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ปุ้ยนะครับที่ Gbs นะครับสำหรับตอนนี้พี่ปุ้ยจะมาแนะนำน้องๆเล่นสเกลง่ายๆนะครับก็คือสเกลที่มีชื่อว่า G minor pentatonic นะครับ โดยพี่ปุ้ยเริ่มจากคอร์ด G minor จับทาบอย่างนี้แล้วก็ใช้นิ้ว นางนะครับกดอย่างนี้กับนิ้วก้อยนะครับเดี๋ยวขึ้นไดอะแกรมให้ดูตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นวิธีการฝึกแล้วก็ให้เล่นนะครับโน้ตต่อสองเสียงต่อ1สายนะครับอย่างเช่นสาย6ก็จะเล่น ช่องที่3กับช่องที่6นะครับ มือขวาดีดลงขึ้น ต่อไปสาย5นะครับช่อง3กับ5มือขวาดีดลงขึ้น ต่อมาเล่นเหมือนกันนะครับสาย4นะครับช่อง3กับช่อง5สาย3เหมือนกัน ทีนี้สาย2กับสาย1นะครับช่อง3กับช่อง6สาย1เห็นไหมครับมันจะเหมือนกันก็คือสาย6สาย2สาย1ที่เหลือช่วงกลางๆสาย5 4 3เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแบ่งแยกย่อยออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกนะครับก็คือช่องที่3กับช่องที่6กลุ่มที่2ช่องที่3กับช่องที่5นะครับเมื่อเรารู้อย่างนี้น้องๆสามารถฝึกนะครับทีละแบบฟอร์มได้อย่างเช่น3ไล่จากสาย5 4 3ฝึกอย่างนี้ ดีดลงขึ้นสลับกันนะครับ ให้ดีดจากช้าๆก่อน ทีนี้ก็ฝึกสาย2กับสาย1โดยใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยเล่นนะครับ ดูต่อกัน อาจจะไล่ขึ้นนะครับ โดยไล่สวนทางกลับ ทีนี้เวลาฝึกเราก็ อาจจะเคาะเท้า เห็นไหมครับพอน้องๆฝึกเร็วๆก็มันจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ก็เป็นสเกลเขาเรียกว่าเป็น pentatonic minor ในคีย์ G minor นะครับ โอเคครับ ก็ไปลองฝึกกันดูนะครับ มันจะได้ทั้งการดีดสลับเขาเรียกว่า alternate picking ที่มือขวา แล้วก็มือซ้ายก็จะเป็นการฝึกนะครับ โดยเฉพาะนิ้วชี้กับนิ้วก้อยเนี่ยทำงานไม่ค่อยสัมพันธ์กัน หลายคนก็รู้สึกว่ามันนิ้วมันอ่อนแอนะครับ การฝึกลูกนี้ จะช่วยน้องๆได้ในจุดนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และก็อาจจะได้ไม่พลาดกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาพี่ปุ้ยอัพคลิปใหม่ ก็จะพยายามมาสอนนะครับ เดี๋ยวเจอกันกับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ